สอนมายากลไพ่ง่ายๆไว้เล่นกับเพื่อนช่วงวันหยุดโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมีมายากลไพ่นะครับอยู่ชุดหนึ่งใช้ไพ่ไม่เยอะนะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆให้เล่นกันนะครับผมไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้หรือไว้เล่นกับครอบครัวก็ได้นะครับผมมายากลชุดนี้นะครับผมแน่นอนนะครับมันเป็นมายากลที่แบบว่า เจ๋งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่าฝึกตามผมทุกอย่างนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมแล้วก็ จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปสอนกันนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งอันดับแรกนะครับ ผมมีไพ่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ที่คละคละกันนะครับ ผมทีนี้รวบไพ่เข้าหากันอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะแจกไพ่เป็นสี่กองแบบนี้นะครับผม ถ้าให้มันยากขึ้นนะครับ ถ้าเอากองหนึ่งทับสองทับสามทับสี่เนี่ยมันจะง่ายไปนะ ผมจะเอากองสามนะครับทับสองทับหนึ่งและก็ทับสี่แบบนี้ ทีนี้ไพ่มันก็จะยิ่งคละกันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ผมจะถามคุณอย่างนี้ครับ ระหว่างหนึ่งถึงสิบเนี่ยคุณชอบเลขอะไรฮะ
สิบฮะ
เลขสิบ ผมจะนับไปสิบใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ใช่เลขสิบไหมไม่ใช่นะครับนี่เป็นเลขแปด ทีนี้เนี่ยผมจะแจกไพ่นะครับ เป็นสี่กองแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับผม ผมจะทับไพ่แบบนี้นะครับ ให้มันยากขึ้นแบบนี้แล้วก็แบบนี้ครับผม เมื่อกี้คุณบอกว่าชอบเลขอะไรนะฮะ
สิบฮะ
เลขสิบนะครับผมโบกนี่ครับนับหนึ่งสองสาม เลขสิบ ก็จะโผล่มาอย่างนี้ครับ อ่าไปดูวิธีการ เล่นกันเลยครับผมว่าเล่นยังไง โอเคนะครับ มาดูวิธีการเล่นมายากลไพ่ชุดนี้กันดีกว่านะครับ มายากลไพ่ชุดนี้เป็นมายากลไพ่สูตรนั่นเองนะครับ เราต้องเซตไพ่นะครับผมก่อนเล่นนั่นเองนะครับ เอ่อสูตรไพ่นี้นะครับผมได้มาจากลุงท่านหนึ่งนะครับ ผมแกสอนผมมานะครับ ผมก็คือแกบอกสูตรมา ผมก็เอาสูตรเนี่ยมาปรับใช้นะครับ ผมกับมายากลของผมที่ผมคิดขึ้นมาด้วยนะครับ ผมแล้วก็วันนี้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เอาไปเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ อันดับแรกนะครับเซตหนึ่งถึงสิบ Jack Queen King แบบนี้นะครับ เพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมเมื่อเราเซตอย่างนี้แล้วใช่ไหมเอาเลขหนึ่งนะครับ วางไว้ตรง ขวามือเรานะครับ ผมจากนั้นพอเราเซตอย่างนี้แล้วใช่ไหมเอา King กับโจ๊กเกอร์เนี่ยมาไว้บนนะครับผมไว้บนเลขหนึ่งนะครับก็คือ A นั่นเอง จากนั้นนะครับผมแจกไพ่เป็นสี่กองนะครับ แบบนี้ นี่คือการเซตไพ่นะครับผมเราต้องเซตก่อนที่เราจะเล่นกับเพื่อนๆของ คุณนะครับ แบบนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ย แจกไพ่ไปสี่กองแล้วเอากองสามครับ ทับสอง ทับหนึ่ง และ ทับกองที่สี่นะครับผม จากนั้นเนี่ยไพ่มันก็จะอยู่ใน stack ของมันนะครับ เป็น stack ที่คละกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือการเซตไพ่แล้วนะครับ นี่คือเซตไพ่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เดินไปหาเพื่อนๆนะครับ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเล่นมายากลชุดหนึ่งให้ดู มันเจ๋งมาก เดี๋ยวให้ดูไพ่ก่อนว่าไพ่เนี่ยคละกันมั่วซั่วหมดเลย แบบนี้นะครับ จากนั้นรวบเข้าหากันคืน และบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะทำให้มันยากกว่านี้ แจกไพ่เป็นสี่กองแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ไพ่มันคละกันมากยิ่งขึ้น เราก็บอกเพื่อนๆไปอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำให้ไพ่เนี่ยมันกลับมาอยู่ใน stack แรกนะครับผม พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเหมือนเดิมครับ เอากองสาม ทับสอง ทับหนึ่งและทับสี่นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วห้าม spread ให้เพื่อนๆดูนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไพ่มันกลับมาเรียง stack กันเหมือนเดิมแล้วนะครับผมจะให้ดูนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ Jack Queen แล้วก็ King กับโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับผม ที่เนี้ย ห้าม spread ให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเพื่อนจะแบบเอ้ยจับโป๊ะว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันกลับมาเรียงกันอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยนะครับผมพอเราแจกไปทีกองเมื่อกี้แล้วนะครับ นะครับผมแล้วก็แจกสามทับสองทับหนึ่งทับสี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นถามเพื่อนๆไปว่า หนึ่งถึงสิบเนี่ย ชอบเลขอะไร เพื่อนเขาจะตอบเลขที่เขาชอบนะครับ สมมุติว่าเพื่อนบอกว่าชอบเลขห้าแล้วกัน เราก็ดึงไพ่นะครับผมล่างสุดเนี่ยมาห้าใบนะครับ ดึงทับนะครับผมใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าพอถึงใบที่ห้าหรือ ใบที่เพื่อนๆของคุณชอบเลขตัวไหนนะครับ ก็เปิดให้ดูว่ามันใช่เลขที่คุณชอบไหมอ่ะมันก็ไม่ใช่นะครับ แน่นอนครับมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้เนี่ย บอกว่า ก็ไพ่มันคละกันมั่วซั่วไปหมดเลย มันไม่ใช่เลขห้าหรอก เดี๋ยวจะทำให้มันยากกว่านี้อีกครั้งหนึ่ง แจกไพ่เป็นสี่กองแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ไพ่มันจะกลับมาอยู่ในสูตรของมัน แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยห้ามเอาสามทับสองทับหนึ่งนะครับ ครั้งเนี้ยก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าไพ่ที่เพื่อนๆชอบเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ไร พอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ไพ่ที่ของเพื่อนๆของคุณชอบเนี่ยหรือไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ยมันจะมาอยู่ กองที่หนึ่งนะครับเสมอนะครับผม นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเราจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยสับสนมากกว่าเดิมนะครับผมโดยการคละไพ่แบบนี้นะครับ เอากองสองเนี่ยทับสี่เอากองหนึ่งทับกองสามนะครับ จากนั้นเนี่ยเอากองเนี้ยทับกองนี้ไป แล้วบอกเพื่อนว่าตอนเนี้ยไพ่มันเนี่ยคละกันมั่วซั่วไปหมดเลย เมื่อกี้แจกไพ่ทั้งสามกองสี่กองอย่างเงี้ยแล้วคละไพ่กองนู้นทับกองนู้นกองนี้ทับกองนี้อย่างเงี้ยไพ่มันปนเปไปหมดเลย แน่นอนเมื่อกี้ไพ่ที่ชอบเลขอะไรนะ บอกว่าชอบเลขห้าดีดนิ้วทีหนึ่ง เลขห้า ก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ แค่นี้ครับมายากลชุดเนี้ย มันจะซับซ้อนนิดหนึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะครับให้กอกลับไปดูนะครับมายากลชุดนี้เล่นได้ครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นอีกเนี่ยแนะนำนะครับผมให้เซตไพ่ อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ มายากลที่ดีนะครับผมควรเล่นแค่รอบเดียวนะครับกับคนอย่างเช่นคุณเล่นกับเพื่อนที่ชื่อกอไก่คุณเล่นมายากลชุดนี้ให้ดูแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะถ้ามีครั้งที่สองเนี่ย เขาจะจับผิดนะครับก็คือมายากลเนี่ย ความพิเศษนะครับผมความว้าวของมันเอฟเฟกที่คนดูได้รับเนี่ยมันจะคือครั้งแรกเสมอนะครับถ้าครั้งที่สองแต่เป็นกลเดิมเนี่ยเขาจะไม่ว้าวเลยนะครับเขาจะจับผิดคุณทันทีนะครับแน่นอนนะครับวิธีแก้นะครับผมถ้าจะเล่นมายากลให้เพื่อนคนเดิมดูอีกต้องเป็นกลอื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่เข้าใจสามารถกอดูได้นะครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับผมแน่นอนนะครับมายากลเนี่ยมันต้องฝึกฝนนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆถึงจะเก่งนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้เอ่อแยก playlist คลิปสอนมายากลไว้ให้แล้วนะครับผมคลิปที่สอนมายากลต่างๆผมก็ จะแยกไว้ใน playlist นะครับท่านผู้ชมนะถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าสนใจมายากลนะครับผมหรือว่าอยากเรียนรู้ก็สามารถเข้าไปดูที่ playlist ได้เลยนะครับท่านผู้ชมมันจะมี รวมมายากลทุกอย่างเลยนะครับที่ผมสอนนะครับมีกี่คลิปที่ผมสอนมายากลไปมันก็จะไปรวมอยู่ในนั้นนะครับผมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมมายากลเป็นเรื่องพิเศษถ้าได้เดทจะพิเศษกว่านะครับผม เหมือนกับไอการสอนควงเหรียญอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทำได้กันหรือยังนะครับผมแน่นอนนะครับหลายๆคนน่าจะยังไม่ได้กันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะคอยดูนะ แล้วก็รับเหรียญจากนั้น เป่านิดนึง เหรียญหายครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ